เป็นจั่งใด บ่ได้อันแบบเจ็บจับก็บ่ได้เจ็บติ ปกติหาสิเจ็บเตือนเด้เนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เจ็บแบบว่ามันเฮ็ดแบบว่าเจ็บป๊าบมันหน่วงๆ
หน่วงๆบ่
บางคนก็แบบ
ซื่อหั้นนะ
เจ็บจังยังบ่ตักดอกมันเป็นหัวซาวขออภัยบางคนก็แบบมันเจ็บแบบ
อืม
ปวดปวดที่เน่าเขาเออเขามาเห็นนะปวดปวดจิ๊ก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 แบบนี้
แม่น เลาก็สิบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละได้มาหาทางเอื้อยป๊อกเพิ่นเนาะก็มาหาทางแม่ปุ้งเพิ่น ทางเราเองก็บ่ได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็หลายมื้อแล้วเนาะก็โดนพอสมควรว่าซั่นซะเนาะมื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาหาทางเพิ่นบรรยากาศก็สิครึ้มๆแหน่เนาะฝนก็คือสิตกแล้วแหละ <laughs> แนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อเนาะไป กราบสบายดีเด้อเนาะทางเอื้อยเพิ่น
สบายดี
<laughs>
<laughs> มาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้ก็เนาะสิลมๆหนาวๆแหน่
แม่น
โดย
เจ้าบ่หนาวบ่
มื้อก่อนนั่นบัดร้อนเนาะ
เย็นเย็นพอดี
อืม
มื้อวานนี้ร้อน
แม่นอยู่เมื่อวานนี้
นอนนี่ห่มผ้ากำลังดีเด้ซั้น
แหม
อืมแม่นอยู่ห่มผ้ากำลังดี เออผู้ทางแม่ก็บ่ได้อยากมานั่งนำลูกบ่
เอานั่งได้สัมผัสรถบ่แล้ว
ว่าอย่าว่า
ให้แม่ออกนำบ่
<laughs> อยากมาถามเรื่องราวสิเป็นจั่งใดเนาะ
เป็นจั่งใดอั่น ตีงอยู่บ่คนน้อย
เดี๋ยวเรา ผู้บ่าวว่าโอ้ยคนแม่มันคือยังหนุ่ม
จริง
เออ
กว่าลูกแท้เพราะว่า
<laughs> แพงกันติ
อ้าว
อย่าว่าอย่ามานั่งอย่ามาถามเรื่องราวสิเฮ็ดจั่งใด ย้านว่ามีแล้วบ่แบบว่าอั่นเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือน่ะ มีอยู่บ่
ก็มี มีอยู่ มีคนโอน เข้ามาช่วยค่าโรงบาล
อื
อืมเพิ่นส่งมาโดยตรงกับเจ้าบ่
ม
ส่งมาทาง
ทางไผ เขาว่าทางไผเกาะ
สายบุญบ่
ลืมชื่อ
ไผเด้เนาะบัดนี้
อืม
ผู้ชายบ่
ชาย
ไผวะ
อืมบ่าวลาวพาเพลินบ่
หึ
ก็บ่จดชื่อบ่เอาชื่อแม่
ลืมชื่อ
เอออย่าดอก
อืมอย่าดอกซะก็อย่าเนาะเพิ่นช่วยเหลือเรามา
สายบุญเนาะ ให้กับสายบุญ
อืม เพิ่นให้หลายมื้อแล้ว
มื้อวานนี้
มื้อวานนี้
กับมื้อซืน
โอ้เพิ่นให้สองมื้อ
โดย โอนมาแบบโฮมหั้นนะ
อืม
ไว้นะ
โอ้ไม่
อืม ตอนนี้ได้เท่าใดแล้วซะเพิ่นเข้ามาให้นี่
3,000 กว่า
เอออันนี้เราก็ขอให้ได้ เงินพอได้ไปค่าหืดค่าหมอเนาะ พังเบิ่งเขาว่ามื้อนั้นหาแต่กี้หาล้านปลายบ่นี้เดี๋ยวนี้หา2 ล้านปลายแล้ว
อืม
อืม
ไปเคาะนั่นบ่
อืมเตรียมเข้าไปก่อน
โอ้ยหมอเลยเก้าค่ะ ถาม2 ล้านกว่าเราไปถามมึง
แม่น2 ล้านกว่าแล้ว
เออ ถ้าออกง่ายไคอยู่ดอกเนาะคลอดอยู่เรือนเราเองโลด
นั่นแหละ
บ่แลทางที่ได้เราเป็นแม่ผู้สาวซี้ได้ก็ให้ออกไปโรงหมอพู้นแหละเนาะ
แม่น
ทางที่ดีเราบ่จักความเบิ่งเด้สาวบัวจะสิเป็นแม่บ่สิมาออกบ่
บ่ย้านว่าแม่เลาใด ย้านว่าแม่เลาแบบ
บ่โอ๊ยบ่เคยเราบ่คือเนาะเราบ่เคยเฮ็ดเราเฮ็ดบ่ได้
ใจเขาสิคือแม่แน่
อืม
แม่ค่อยคลอดลูกลูกกกเขายังคลอดอยู่เฮือนนะ
เออ
เออ
ลูกของคนก็ได้อยู่เฮือนหมด
เออ
อันเด้ผู้ออกง่ายแหน่เราย้านเพิ่นออกยากเด้
ออกง่าย
อาๆๆ
ย้านเราเจ็บโอ้บ่จักความเฮ็ดเด้เนาะ
บ่จักแต่แม่หัวสาว
อืมบ่จักเจ็บจังหวะแนวใดหั้นนะ
อืม
ใจมันก็คือกันได้เจ็บลูก
แม่น
ต้องคนเจ็บก็ต้องอดทนแหละ
แม่น
<laughs> ทางเอื้อยเพิ่น
บางคนก็ข้ามมื้อข้ามคืนสองมื้อพู้นใดเนาะ
อืม
แม่นแม่น
สามมื้อ บางคนก็เจ็บนี่ก็ ประมาณ2-3 ชั่วโมงก็ออกแล้ว
2 ชั่วโมงก็ออกแล้ว
อืม
อืมเดี๋ยวเจ็บเกินเจ็บดนเนาะก็คือทางเจ้านี่ก็บ่ได้ปั้นบ่ท้องก็คืออากาศหนาวซี้กะ
บ่
เออปกติบ่
บ่จักดอกสิบ่จักปั่นท้องมึง
<laughs> รู้อยู่ติท้องปั้นกะ
แม่แหละเที่ยวถามเที่ยวเบิ่ง
รู้แต่ว่ามันหน่วงลง
มันหน่วง
นั่นแหละมันหน่วงมันใกล้หม้อแล้วมันกระจัดแล้วมันหน่วง
อืม แบบว่าง่ายๆก็มันลงว่าซั่นซะเนาะ
อืม
โอ
อันก่อน้ท้องเดือนคลองแล้วมันหน่วงแบบหนักๆโยนๆมันใกล้หม้อสิได้แหละอันนั้น
อืม แม่น
อา
อื
มันโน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 นไปหนา
ม
ใกล้สิหมอสิออกหั้นแหละ
เป็นถ่วงๆแต่มันเป็นปวดๆในอันขโมมมันนะ
แม่น แม่นแม่นแหละแม่นแหละเจ็บผู้ชายนี่ก็
เอาบ่ได้เดะว่าแต่ผู้ชาย ผู้ชายออกมาเป็นผู้หญิงก็มีเดะ
ก็จะทุกข์แหละ
หญิงก็ได้ชายก็เอาเด้เนาะเออ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะทุกข์แหละ
อยากได้ผู้หญิงบ่อยากได้หลานสาว
โอ้ยจะได้ผู้หญิงได้คือผู้
เอ้า
อืม
หญิง
บ่เอาบ่ผู้ชายไถไร่ไถนา
ผู้ชายมันหลายโพด
<laughs> หญิงก็ได้ชายก็ดีเนาะเว้าง่ายๆก็เอาเบิดเราเออ
เกิดมามันเกิดแล้วก็จำเป็นแน่หญิงก็เอาชายก็เอา
อื
แม่นๆ
ม
ก็ปรารถนาก็ได้ผู้หญิงพู้นแหละ
เออ
<laughs> เป็นจั่งใด บ่ได้อันแบบเจ็บจับก็บ่ได้เจ็บติ
โดย
ปกติหาสิเจ็บเตือนเด้เนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เจ็บแบบว่ามันเฮ็ดแบบว่าเจ็บป๊าบมันหน่วงๆ
หน่วงๆบ่
บางคนก็แบบ
ซื่อหั้นนะ
สิไปจังยังบ่จักดอกมันเป็นหัวสาวหัวไผ
อืม
บางคนก็แบบมันเจ็บแบบปวดๆที่เน่าเขาเออเขามาให้นะ
แม่น
ปวดๆจิ๊กๆๆๆๆแบบนี้
เลาก็สิบ่รู้หยังเลยเนาะอันนี้
มันเจ็บ
เรื่องหาเราบ่ได้เป็นเด้
<chuckles>
ย้านเราบ่ได้เป็น
นอกจากว่าย่างหลายแล่นแล้วมันก็สิหน่วงๆลง
มันกัด
อืม
มันหน่วง
มันปั้นแล้วอะนะฮะมันสิเออ
อันนั้นของปัด
<laughs> หน่วงๆนะ
คันย่างหลายเดะ
หน่วงๆมันปั้นท้องมันปั้น
แม
ย่างห่
แน่นๆท้อง
น
ลายยกของหนักย่างแล้วเพิ่นก็สิหน่วงๆลง
มันปั้น
อืมท้องปั้นแล้วก็อีกอย่างก็เจ้าสิฮอดกำหนดเกิดเด้เนาะมันก็สิเกิดแล้วก็ค่อยหดโตลงนี่ท้องเจ้าก็สิลั่นลงเด้นี่
นั่นแหละ แม่ ท้องมันลั่นแห้งแล้ว
อืม
ใบอัลตราซาวด์เพิ่นว่า24
วันที่24
โดย
เจ้าไปอยู่ไส
อืมคลินิก
ดอกเตอร์ถาวรโฮม
โดย
โอ้น้ำหนักเด็กน้อยเท่าใดน้ำหนักเพิ่น
3 โลเกือบครึ่ง
โอ้3 โล
อืม
ก็ถือว่า
นะเป็นคนน้อยอ้วนนะ
ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่
ลูกตัวใหญ่
แม่นก็ถือว่าโตใหญ่สมควรเติบเดะเนาะสาวบัวเนาะ
แม่นๆ
แม่น้อยๆนึง
อืมแต่เป็นคนโตจ่อยบ่จักเนาะ
จ่อย
เอ้าบัดแม่นี่บ่อ้วนเดะบัดลงลูก <laughs> อืมน้ำหนักเท่าใดน้ำหนักเจ้าน่ะ
แม่น ก็จ่อยอยู่ ตอนบ่ท้องน้ำหนัก 44 ตอนนี้อั่น
บัดตอนท้องเด้ซะ
50 กว่าแล้ว
50กว่า แต่กี้หั้น44 50กว่า
50ไปลูก3กิโลไปแม่ก็จะเข้า50แล้วนั่นนะ
อืม
หาก็สิ
ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีเด้
แม่น
อืม
ก็ถือสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์
เนาะ ลูกหั้นแหละสมบูรณ์คักอีหลีเรา3โลเนาะ
ตัวใหญ่โพด
<laughs> เนาะ บางเทื่อก็ว่า3โลบางเทื่อก็บ่ฮอดก็มีบัดเกิดมาก็
เนาะ
เนาะ
บางเทื่อก็ประมาณ2โล9 2โล8บ่หักอย่างพอดีงามนี่2โล9
โดย หรือว่าอาจ
ไปแล้ว
3 โล
สิหนัก
ข่อยคือลูกเขาออกมา
หนักไข้ก็บ่จัก
ลูกกงข่อยยัง3โลปลายพู้น
อืม
อืม
เออเขาออกมามีแต่ผู้คึกใหญ่มีแต่คนผู้เดียว
<chuckles> ตัวน้อยบ่
<chuckles>
2โลปลายกลายระดับ
อืม
อืม
3โลกว่า3โลกว่าหักคลอดอยู่เฮือน
อืม คันว่าคลอดง่ายคือแม่ยังไคเนาะ
โอ้ยเหี้ยพุ่น
<chuckles>
โอ้มันเหี้ยแหละ
เนาะแบบย้านว่าจะว่าคลอดยอกคลอดยากนะ
กินข้าวแล้วบ่ซะ
กินขนมไป ยังบ่ทันกินข้าว
อ้าว ข้าวเช้าหั้นนะ
อืม
โดย
เพิ่นยังบ่กินบ่อยาก
อืม บ่คิดอยากบ่
นมนิ่มก็ได้กินอยู่บ่
ยังบ่ได้กินจ้ำมื้อนี้
ยังบ่ได้กินอีก
ไปแม่สาวบัวไปเอา
เอานมมาให้
ยามบ่มื้อเพิ่นอยากนะ
เออ
คันลูกเพิ่นอยากก็ต้องไปซื้อย่างไกลส่ำใดก็ต้องไปซื้อจ้ะ
บ่ได้เกี่ยวว่าลูกอยากได้ ต้องกินแต่เช้าแล้วมังลงลูก
แม่นเด้เนาะ
มังลงลูกเด้
ลูกอยากว่าจั่งไผกินมันบอกใช่บ่ <chuckles>
มันตีมันบ่อยู่เดะมันอยากกินแล้วมันอยากร้าย
เอาบ่ของเจ้าเลย
เออเอามาเออ
ย่างไปหาซื้อ
บ่ตื่นเช้ามาเขาจะกินลูกเขาตั้งท้องนั่นเองนะ
แม่น
อืม
เขาบ่ได้ถามว่าเขาหิวหรือบ่หิว
เอาๆ
แกะกิน
แต่เราก็ซื้อนมมาให้อะ
ได้เด้
<chuckles> ซื้อนมมาฝากเพิ่น
ยังบ่อยาก
กินนมก็ได้ มาสาวบัว เฮ็ดแนวใดซะ กินได้แบบเราบัดถือพาคาท้องเนาะบ่แม่นเราท้องเปล่าเดะ
แม่น
แม่น
อือสองคน คือเราเป็นสาวเถอะ โอ๊ยเราไปถือพาเถอะบ่กินก็ได้เนาะ สิกินเฮ็ดหยัง อันนี้เราก็ต้องกินได้บ่แม่นว่าเราสิบ่กิน ต้องกินโลด
กินเพื่อลูก
จั่งใดเป็นกระเพาะไปแฮ่งจักแลคนน้อยอยู่ในท้องหั้น
ลำบากอีกเนาะ
<chuckles> อืม ลำบากอีกแล้ว
ตอนที่เพิ่นถือพานบ่เจ็บท้องเจ็บไส้
อืมเจ็บหั้นแหละเป็นกระเพาะเนาะ
บ่แพ้
หากปกติคันว่าเรากินข้าวดีหาว่าเราสิอ้วนกว่านี้
แล้วก็บำรุงเนาะ
เออ อันนี้เราขนาดเราบ่สู้กินเห็นบ่มันสิฮอดเที่ยงแล้วเรายังบ่กินข้าวเช้าอยู่
ซื้อนมแบบ แม่น ข้อย
กินได้เฮ้ยบำรุงเด้นี่
ข้อยสิกินอีก
กินแต่นมกะเนาะ
รอบเที่ยงนี่แหละเนาะ
บ่ได้แบบคือเจ้าถือพาเจ้าบ่ได้อยากหยังแบบว่าอยากแรงๆแบบว่าอยากที่สุดแบบคนแม่มารอยากกินบ่ได้อยากบ่บ่ได้คิดบ่
<chuckles>
ก็มีอยาก
เอออยากหยังเจ้าอยากกินน่ะ
อยากกินของแซ่บแซ่บแบบนะ
อิหยังแซ่บ
<chuckles> ของจักของแซ่บจักของหยังเนาะเออมีหลาย <chuckles>
แจ่วบักพริกบ่ หือ
ช่วงนั้นก็อยากกินซี้นงัวเผา
ของเฮ็ด เอ
ว่า
อ ที่
เออ
มีผักหลายๆ
ว่าแจ่วบักพริกนะ
แต่ว่ายังไงไข่ซอยจุ๊โอ๊ยเนาะเผากินอยากอะเนาะแม่นได้คนแม่ปุ้งคันอยากตัวใดคือต้องได้กินหั้นนะเนาะ
อืม
บ่ติเด้อเฮ้ยข้อยตอนข้อยถือพาข้อยก็อยากบักสาลีซื้อมา10,000เตะเอาขึ้นแต่หัวบ่นอน <chuckles> กินผู้เดียว เออ
กินจนอิ่ม
กินหลายเด้อเฮ้ย มันอยากเด้บ่ติไผเด้เนาะ
กินแล้วในการที่เราคลอดเราบ่ได้กิน
แม่นกินโลด
อืม
ไหนว่าว่าทอดมาบ่ได้กินทอดมาก็กินคือเก่า <chuckles>
กินแต่ว่าต้องอันนั้นซะก่อนจักข้อยได้ลูกมาข้อยบ่เคยคลำ
<chuckles> ใช้เวลาเนาะนะ
อืม
จะได้กินก็ใช้เวลา
แม่น
อืม
ก็
บางคนก็บ่คลำคือข้อยก็บ่คลำ
อืม
เพราะว่าเขาได้ค้างตะลึงเนี่ยตัวตะลึงหากินน่ะเด้อ
ข้อยบ่ได้ใช้เวลา
<chuckles>
เนาะข้อยก็บ่ได้ใช้เวลากันได้ซะบ่ข้อยกินอยู่กินหมดทุกอย่างนะข้อยน่ะออกมาแต่กำข้อย
กินสุ่มสี่สุ่มห้า กินหมด ออกกลับมาหากินไปหมด
ตำแจ่วกินแต่อยู่กำพู้น
ครับ มันขึ้นกับคนในร่างกายได้เรื่องกินครับ
บ่เป็นหยังเนาะแล้วแต่คนเนาะ
ตำแจ่วตอนอยู่กำน่ะอยู่ตำแจ่วหมากเผ็ดนี่แหละ
อืม
โอ้ยอยากเอาปลาแดกใส่ได้คือสิแซ่บว้าเอาหมักแตงอีกเออ
<chuckles> คุยคักๆบ่
กับผักกาดอีกมะขามอีกกินน่ะอยู่กำพู้นอยากเด้มันก็กินก็แซ่บเฮ็ดหยังก็กินก็แซ่บเนาะ
ลูกว่างแล้วก็กินแซ่บ
อืม
อืม
ยัง
คือก่อนตะกี้เขาเป็นชาวกระจอยนะบางๆ
เต็มแล้วบ่คืออันน่ะเจ้าก็เตรียมเรียบร้อยบ่มีบัดอยู่กำร้อนน่ะบ่อยู่กำร้อนบ่แม่
อยู่กับร้อน
บ่ฮอด
ใช้สาวอันน่ะสนอกสะแนนมีครบเบิดแล้ว
บ่มีแล้วยืมเอารถในนี่
เออ <chuckles> ใครจะมีอยู่เนาะ
มันมีใกล้ๆนี่แหละเนาะ
เออแม่นใครอยู่จ้ะ
เออ
เออ
มีแต่ให้ยืมลำชั่วคราวเนาะ
ข้าว
คันสิอยู่อยู่จักมื้อคิดว่าเอ้า
แล้วก็จะให้เพิ่นอยู่อาทิตย์หนึ่งหรือ7มื้อ
โดนบ่
อืม
อืม
มากว่าไปกินน้ำร้อนได้บ่กินน้ำร้อนก็มื้อไปอีก
อืมแม่นแหละ
อืม
กินเพื่อหยังเพื่อร่างกายไปข้างหน้าพุ้น
แม่นอยู่
แม่นๆ
คันเราอยู่บ่ได้นี่ก็เนาะ
อืม
งอดแงด
งอดๆแงดๆนะเป็นกันขี้ต่อยเต็กไผหรือเปล่า
อืม แม่นแล้วเหยียบขี้ไก่ก็เราบ่แป
ขึ้นกับเราเองได้เรื่องนี้
<chuckles> เออแม่นเราต้อง
เพราะว่ามันแพ้เราทางในพุ้น
บำรุงตัวเอง
เออเรากินน้ำร้อนได้เราร่างกายเราก็แข็งแรง
อืม
เพื่อไผเพื่อตัวเองหั้นแหละ
ทั้ง แม่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดเพื่อไผเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเพื่อไผเพื่อตัวเอง
เพื่อเรา
นั่น
ลูกในท้องพร้อมแหละเราต้องได้เลี้ยงลูกอีกเดะ
แม่น
อยู่ดีมีแรงก็เนาะ
อืม
อืม
บ่ติเดะเฮ้ย <chuckles> มื้อนี้ยังบ่มีไผมาเยี่ยมมื้อนี้นะ
เทื่อหน้าเทื่อในก็เอาอีกเนาะ
ยัง
หือ
ทันได้มา
พูดบ่แล้ว
อืมแต่มันมีไผมาเยี่ยมซ้ำเนาะ
<chuckles> อ้าวเว้าเนาะเว้าบ่ได้เดะเนาะ
<chuckles> มีแต่เราแหล้วมาเยี่ยมเพิ่น
เอาง่ายเถิดโอ้ยงัว
ก็คือ ก็คือทางอัน
ละลายไปนะ
แฟนหรือว่าผัวน่ะตอนเพิ่นเคยแชตลมกันแล้วนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้แชตมาเลยบ่
ไปไปนะ
บล็อกกันไปแต่เหิง
เออก็บ่ได้ติดต่อเลยก็อย่ามีแต
ว่า
ไผเป็นคนบ่ล็อกก่อน
เพิ่นเป็นคนบล็อก
อืมเพิ่นบล็อกในมื้อนั้นเลยนะเราถามนะ
อืม แบบเจ้าบอกว่า เจ้าท้องแล้วเพิ่นบล็อกโลดบ่
ว่า
คุย
ตอนท้องแรกๆข้อยเป็นคนบล็อกบล็อกไปหลายเดือนแล้วค่อยปลดบล็อก
เออ
อืม
แล้วก็ยังโทรได้คือเก่า
ก็ติดต่อกันได้3-4มื้อก็บล็อกอีกเพิ่นเป็น
อ้าว
อืมเพิ่นไปบล็อกคืนบัดนี้เพิ่นได้เป็นคนบล็อกบัดนี้
คนบล็อก
อืม
เออเราก็อย่าเนาะมีแต่เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่จั่งใดลูกก็เกิดออกมาเลยเนาะมันก็สบายแหละลูกใหญ่แล้วก็เราก็ไปหาเงินอยู่ไทยบัดนี้สบาย
แม่น
บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะสาวบัวเนาะ
หาเงินมาอย่างเดียวเนาะ
อืม
มีห้างนางไม้ก็หลาย
อืมบ่สิเป็นแต่เราหลายคนก็มีประสบการณ์คือกันบางคนจักแหละแต่ว่าถือพาคาท้องพ่อแม่ก็บ่มีเนาะอันนี้คะแน่พ่อแม่เราก็มี
แม่น
อืม
เพิ่นเอาท่าแหน่ยังไค <chuckles> ไปหาเงินบัดนี้
อืม
อืม ข้าวเที่ยงสิกินกับหยังซะ ยังบ่
ยังนึกบ่ออก <chuckles>
เออ <laughs> ยังบ่รู้จักสิกินหยัง อากาศเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ไคแต่มันบ่มีแดด มีแต่ฝน
ครึ้ม
มีแต่คือฝนสิตกเนาะสาวบัว
แม่น
ตกอยู่อั่น
สิหนาวๆ
ตกบ่
ธาตุพนมมื้อนี้แต่เช้า
ธาตุพนมบ่ตกเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
มันบ่ไฟฟ้าบ่มาดึกเติบ
อืมอยู่
ไฟหาก็มาที่นี่
ไฟฟ้าดับเนาะ
ไฟฟ้าดับฝนตกบ่มีฝนตก
ตกทางอื่นเนาะ
แม่น
ครึ้มทางเราเดะ
ทางเราก็บรรยากาศดีขนาดเลยนะ คันบ่ได้ไปไสก็นอนตุ้มผ้าคักอยู่
บรรยากาศนอนนี่แหละได้
เออ
ทางคนทำงานก็สิลำบากหน่อยหนึ่ง ตก
แม่น คันว่าผู้บางคนพ่อค้าชาวขายเพิ่นนี่ก็บ่อยากให้มืดแหล้วเนาะ มันค้าขายก็บ่คักเดะ
อืม
คือเราถ้าบ่เฮ็ดเวียกอิหยังก็อยู่อยากให้คักอยู่ดอกแบบนี้
<chuckles>
<laughs> ไปหาถ่ายคลิปมันก็จั่งบ่แดด <laughs> มันถ้าเราไปแบบมันแดด
เนาะใครเด้อ
โอ้ย ไปลำบากขนาดเลยเด้อสาวบัว
ลำบากแล้วมันแดดแหมหน้าแหม
แม่น
อืม
หลัง
ร้อนเหือสะเหือซาย
ตัวนี้แล้ว2-3 มื้อมานี่ไคแหน่
บ่ค่อยสิไปนาแต่อยู่เช้าพุ้น
บรรยากาศ อืม
ว่าสิขายแบะสองตัวบ่ลัดพวกซื้อแบะก็ยังบ่เห็นอยู่
อยากขายบ่ อื
ขายแบะสองตัว
ม อืมๆ
มันได้ลูกแล้วลูกมันไปแล้วมันถิ่มลูกมัน
อืม
สั่งมันขาย
อืม ขายโตเท่าใดบัดนี้
จักแลลูกค้าไปเบิ่งก่อนเลยแบะบัก
เออ
เออ
ใหญ่ได้แบะแม่บักใหญ่
อืม
ๆโดย
สองตัว
มันนั่นถิ้มลูกมัน
เออ
ลูกจนใหญ่แล้วก็ยังถิ่มขาย
เฮ็ดจั่งใด อืม อะ ทางเราก็สิได้จั่งใด สาวบัวจะมีหยังเว้ากับเอื้อยเพิ่น
อืม ก็ เราก็แวะมาหลิ้นมาเยี่ยมเนาะ
แม่น ย้านว่าเพิ่นเกิดลูกแล้วบ่ว่าซั้นเนาะอือ
แม่น ก็คือหม้อใกล้แล้วเนาะ
เกิดลูกก็โทรไปบอกเนาะ
<laughs> ย้านเพิ่นเกิดลูกแล้วว่าซั้นเนาะ ก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งว่าซั้น บ่ได้มาหาเพิ่นก็หลายมื้อแล้วเนาะ 2-3 มื้อแล้ว ก็เลยมาแวะเบิ่ง ย้านว่าเกิดแล้วว่าซั้น มายังปุ๊คือเก่า <laughs> เออ
ยังบ่แตกเนาะ
ยังบ่แตกอยู่
อันทซาว่า24
<laughs> วันที่24นี้เนาะโอ้
โดย
ลุ้นๆมื้อนี้
วันนี้วันที่ยังวันนี้วันที่10
แม่น
ที่ 10
อีก 10 ปลายมื้อ
ที่10 เออ 10ไปมื้ออ่ะอดเอา
แม่น อีก10ปลายมื้อ ป๊าดโธ่
เผลอๆนี่บางที
บางเทื่อก็บ่ฮอดก็มี
แม่น
บางเทื่อก็ลดลงมา บางเทื่อก็ขึ้นไปแบบซี้เดะ
เพราะว่าเจ้านั่นแล้วเดะ เจ้าคือรู้สึกว่าหน่วงๆ ท้องแล้วเดะ เนาะ
โดย
หน่วงๆก็เตือนนี่ทิศหนึ่งพู้นใด คันหน่วงๆน่ะ เออ เตือนนี่ก็ทิศหนึ่งก็
อ๋อ
บ่กับ
ถูกแล้ว
เราสังเกตแบบมันน่วงๆแล้วมัน
เออ
อืม
แบบการเฮากาแบบจะได้แบบอันน้ำเนี่ยขาวๆออกมาค่ะมันเป็นชุดค่ะ
แม่นแม่น
เออ
อันนั้นเริ่มใกล้สิได้แล้วค่ะบ่เกิน
แม่นแหละ
เออ
2-3มื้อได้โลด
แม่นๆมันสิออกเดะ
เออ
มันสิออกมันเป็นน้ำเราเลี้ยงลูกเฮาเด้
อืมแม่น
เออ
นั่นแหละ
ก็เออ อ่า ข้าวปลาหั้นแหละออกก่อนหั้นเดะ
เออน้ำเข้าปลาหั่นแหละ
อยากหยังก็กินเนาะ
มันต้องออกอยู่แล้วคู่คน
จักหน่อย
เออ
คลอดออกมาแล้ว อีกโดนอยู่เดะได้
กิน
เออ
กิน
กินโลดแหล้วเนาะ อยากหยังก็
แม่น
โอ้ ถือบางคนนี่กินหยังเห็นบ่เขาเจ้าบางคนเขามักผิดเนาะ ผิดกอกผิดกรรมนี่ก็กินบ่ อันส่วนหลายสาเหตุที่ผิดกรรมนี่ก็คือสาเหตุมาจากคลำเด้อ เพราะว่าเรากินอาหารครบห้าหมู่น่ะ เลือดเราจาง
อืม
กินหยังก็ไปกับคลำมันก็เออ
เลือดจางได้เพิ่น
เลือดจางผัดมันก็เลยแบบว่าผิดกรรมง่ายหั้นเดะ
อืม แม่น
ตอนเพิ่นป่วยตอนนั้นน่ะเขาไปหาเลือดเอาไปนอนสวรรณเขตน่ะหาได้ก็บ่ได้เลือดนะ
เออ เลือดกรุ๊ปหยังเจ้าน่ะ
เออ
บี
อื
หายาก
ม หายากเนาะ
โดย
ก็อย่าเนาะ แนวใดก็
เด็กแม่กรุ๊ปโอที่บอกหน้าแดงๆกรุ๊
เออ
<laughs>
ปโอได้นี่
เออ
เออ
เออหน้าให้บอกมันเป็นเลือดเขาได้นี่
แม่น เลือดดีเดะ
อือๆเลือดดีหน้า
เออ
แม่น
แดงต้องบ่
ของเพิ่นถือพาหั้นสิว่าโศกเศร้าหรือว่าเป็นนำผัวลูกเนาะ
โดย
เป็นผู้ลูกผู้หญิงลูกสาวบ่จักจ้ะ
ผู้ชาย
ย้านว่าเจ้าบ่มักแต่งหรือว่าเจ้าไปเอโกเจ้าก็เห็นแล้วบ่
ตอน เพิ่นน่ะว่าเป็นผู้ชายตอนเอโกรอบแรก
เออ อ้าว เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ซะน่ะค่ะ เพิ่นมีกล้องให้เบิ่ง
มารอบแรก เอ้ย มารอบสองก็ว่าผู้ชาย
เออ อยู่ผู้ชายอีหลีบ่
ตอนแรกข้อยก็บ่มักแต่งหน้าข้อยเป็นสิวหมดนี่หน้าดำหน้าบ่มี
อืม
อืม
สีซั้น
ย้านเป็นลูกสาวเนาะ ย้านลูกสาวเฮ็ดบ่ให้แม่แต่ง
มาแต่งตอน 5 เดือนกว่าแล้ว
อืม
ตอนนั้นบ่แต่งเลยหน้าก็
อือๆๆๆ
โทรมเป็นสิวเป็นหยัง
เออ อยากเป็นลูกสาว
ลูกสาวหน้าค้ำบ่
ผู้ชายหน้าใสได้
เออ
เอ้า
ลูกสาวหน้าใสซั้นบ่
แม่น
เออ
เออผู้ชายเนี่ยมันหน้าค่ำ
บ่แม่นผู้ชายไปจักซะ
จักเดะ
ผู้ชายเพิ่นอัลตราซาวด์ผู้ชาย
ของเราเพิ่นว่า
ผู้หญิงนี่หน้าคันตั้งท้องผู้หญิงหน้าสิใสซะข่อยได้ซะ
ผู้ชาย
ไปตั้งท้องหน้าคนใสโอ๊ย
จักแหล้ว เราถือว่าย้านว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
หน้านะ
อืม
ย้านเพิ่นญาดอันน่ะ
ผู้ชายน่ะใสอยู่ใสต่างใสแบบหมอกๆ
ญาดอันความขาวความงามไปจากแม่เนาะ
<laughs>
<laughs> เว้าบ่ได้เด้อเฮ้ย
มันเป็นผู้หญิงกับสะทุ
<laughs> แม่น
ตอนแรกว่าอยากได้ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายเดะเนาะ
พู้นแหละรอออกมาพู้นแหละ
จะลุ้นกันเนาะว่าผู้หญิงผู้ชายก็ลุ้นกันอีกเบิ่งเออ
รุ่นรุ่นเออรุ่น
จั่งใดก็สู้สู้เด้อ ให้คลอดง่ายเด้อ ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือแล้วซะบัวเนาะ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่น เป็นกำลังใจให้ ให้คลอดง่ายให้เกิดง่ายซั้นซะ มื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
ถูกแล้ว
แม่
ถูก
น
<laughs> อ่ะ สบายดีเด้อเนาะ
สบายด
โดย สบายดี
ี
ถูกแล้วได้ง่าย
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเราก็ได้เข้าไปถ่ายทำทางเอื้อยป๊อกเพิ่นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าทางเรานี้ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC เด้อเนาะ ทางเราก็ทางสาวเหมยเองก็บางคนFC เนาะเพิ่นก็ถามมาว่าคือบ่เห็นสาวเหมยนี่เนาะลงคลิปว่าซั่นซะเนาะหลายมื้อแล้วว่ะทางสาวเหมยเองก็บ่ได้ค่อยไปทางใดเนาะอยู่บ้าน <laughs> ยากในครอบครัวแหน่เนาะบ่มีไผเอาลูกเพิ่นแหน่เนาะจั่งใดก็สิมื้อนี้ก็ทางสาวเหมยเองก็มาแล้วเนาะก็ฝากFC เด้อเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวเหมยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเหมยได้เฮ็ดคลิปต่อไป มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอขอบคุญขอบคุณ FC เนาะ ที่เพิ่นติดตามของสาวเหมย มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ